อุณหพลศาสตร์ สมาชิก ม หกทับหนึ่ง นางสาวพัชริดา ถนอมจิตต์ เลขที่ เจ็ด นางสาวรุจรวี ชั้นตรา เลขที่ แปด
สำหรับเนื้อหาในบทอุณหพลศาสตร์ ก็จะมี หนึ่ง ความร้อนและอุณหภูมิ สอง แก๊สอุดมคติ สาม ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส และ สี่ กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์
เรื่องที่หนึ่ง ความร้อนและอุณหภูมิ ความร้อนคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ถ่ายเทจากวัตถุที่มีความร้อนมากกว่าไปยังวัตถุที่เย็นกว่า ซึ่งมีการถ่ายเทอยู่ สาม วิธีก็คือการนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสี อุณหภูมิก็คือระดับความร้อนที่วัดได้จากเทอร์โมมิเตอร์ หน่วยที่นิยมใช้ก็คือเซลเซียส และก็เคลวิน ความสัมพันธ์ระหว่างสเกลเซลเซียส เคลวิน ฟาเรนไฮต์ โรเมอร์ และสเกลจากเทอร์โมมิเตอร์ที่ประดิษฐ์ขึ้นเองได้ดังนี้ ที ซี เท่าส่วนร้อยเท่ากับ ที เค ลบสองเจ็ดสามจุดหนึ่งห้าส่วนร้อยเท่ากับ ที เอฟ ลบสามสิบสองส่วนร้อยแปดสิบเท่ากับ ที อาร์ ส่วนแปดสิบเท่ากับ X ลบ เอฟ พี ส่วน บี พี ลบ เอฟ พี
Heat capacity หรือว่าความจุความร้อน คือปริมาณความร้อนที่ทำให้มวลของวัตถุมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง องศา โดยเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T และ C เท่ากับ เอ็ม ซี เล็ก ส่วนเมื่อสถานะเปลี่ยน เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม แอล ค่ะ
สมดุลความร้อน ถ้าวางวัตถุในสภาวะต่างๆที่สามารถถ่ายโอนความร้อนกันได้ วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเนี่ยจะถ่ายโอนความร้อนไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจนมีอุณหภูมิเท่ากัน Q ลดเท่ากับ Q เพิ่ม
เรื่องที่สอง Ideal Gas หรือแก๊สอุดมคติ แก๊สอุดมคติหรือว่าแก๊สสมบูรณ์ เป็นแก๊สที่นักวิทยาศาสตร์กำหนดขึ้นเพื่ออธิบายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวกับแก๊ส โดยให้มีพฤติกรรมเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊ส ไม่ว่าที่อุณหภูมิหรือความดันใด แก๊สสมบูรณ์เป็นแก๊สที่ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล
Real gas แก๊สจริง เป็นแก๊สที่มีอยู่ในธรรมชาติและไม่เป็นไปตามกฎต่างๆของแก๊ส มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อย แต่ในสภาวะแก๊สจริงก็อาจจะมีสมบัติใกล้เคียงกับแก๊สสมบูรณ์ คือที่อุณหภูมิสูงและความดันต่ำมากๆ แก๊สจริงที่มีสมบัติใกล้เคียงกับแก๊สสมบูรณ์ในสภาวะปกติมากที่สุดก็คือแก๊สเฉื่อย หรือว่าแก๊สในหมู่แปดของตารางธาตุนั่นเอง
สมบัติของแก๊สอุดมคติมีด้วยกัน ห้า ข้อ ได้แก่ หนึ่ง มีโมเลกุลขนาดเล็กมาก โดยปริมาตรน้อยจนเกือบจะเป็นศูนย์ ข้อ สอง ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ข้อ สาม มีการเคลื่อนที่แบบสุ่ม โดยมีทิศทางและมีความเร็วไม่แน่นอน ข้อ สี่ โดยความน่าจะเป็นที่โมเลกุลของแก๊สจะมีความเร็วค่าใดค่าหนึ่ง และมีทิศทางใดทิศทางหนึ่ง มีค่าเท่ากัน ข้อ ห้า มีการชนแบบยืดหยุ่นโดยจะไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ระหว่างการชนนั่นเองค่ะ
กฎของบอยล์ T คงที่ สำหรับแก๊สในภาชนะปิด ถ้าอุณหภูมิของแก๊สคงตัว ปริมาตรของแก๊สนั้นๆจะผกผันกับความดันของแก๊ส
กล่าวไว้ว่า สำหรับแก๊สในภาชนะปิด ถ้าความดันของแก๊สคงตัว ปริมาตรของแก๊สใดๆ จะแปรผันตรงกับอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊สนั้นๆ นั่นคือ เมื่อปริมาตรเพิ่ม อุณหภูมิก็จะเพิ่มนั่นเอง
กฎของเกลุสแซก V คงที่ สำหรับแก๊สในภาชนะปิด ถ้าปริมาตรของแก๊สคงตัว ความดันของแก๊สจะผันตรงกับอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊สนั้นๆ
กฎของแก๊สอุดมคติ จากกฎของบอยล์ กฎของชาร์ล และกฎของเกลูแซก เมื่อนำกฎทั้งสามมารวมกัน สามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ของกฎแก๊สอุดมคติได้ว่า หนึ่ง พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที และ สอง พี วี เท่ากับ เอ็น เค บี ที โดย P คือความดันของแก๊ส V คือปริมาตร N คือจำนวนโมล N ใหญ่คือจำนวนโมเลกุล R คือค่าคงตัวของแก๊ส โดยมีค่าประมาณ แปดจุดสามหนึ่ง ส่วน เค บี คือค่าคงตัวของโบลต์ซมัน และ T คืออุณหภูมิสัมบูรณ์
ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส เมื่อทำการศึกษาแก๊สจำนวน n โมเลกุลอยู่ในภาชนะที่มีปริมาตร ความดัน และก็อุณหภูมิเคลวินเนี่ยพบว่าในความเป็นจริงโมเลกุลของแก๊สแต่ละตัวมีความเร็วไม่เท่ากัน ถ้าเราจะศึกษาพลังงานจลน์ของแก๊ส จะต้องสมมติว่าแก๊สทุกตัวมีความเร็วเท่ากัน และเท่ากับความเร็วเฉลี่ยที่เรียกว่า วี อาร์ เอ็ม เอส
ทฤษฎีจลน์ของแก๊สกล่าวไว้ว่า หนึ่ง แก๊สประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็ก และมีปริมาตรที่น้อยมาก สอง อนุภาคของแก๊สอยู่ห่างกันมาก และมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อย สาม แก๊สแต่ละอนุภาคเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในทิศทางที่ไม่แน่นอน มีอัตราเร็วที่แตกต่างกัน มีพลังงานจลน์ไม่เท่ากัน เมื่อชนกันจะทำให้ไม่สูญเสียพลังงานจลน์ ทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยมีค่าคงที่ สี่ พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ โดยแก๊สทุกชนิดมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน เมื่อเพิ่มอุณหภูมิทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้น ทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง
สมการของทฤษฎีจลน์แก๊ส พี วี เท่ากับหนึ่งส่วนสาม เอ็น เอ็ม วี กำลังสอง สมการของพลังงานจลน์เฉลี่ย อี เค บาร์ เท่ากับสามส่วนสอง เค บี ที พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลแก๊สจะมีค่าแปรผันตรงกับอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊ส
อัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สสามารถหาได้จากสูตร วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ รูท สาม เค บี ที ส่วน M เท่ากับ รูท สาม อาร์ ที ส่วน M โดย วี อาร์ เอ็ม เอส คือค่ารากที่สองของกำลังสองเฉลี่ยของอัตราเร็ว เค บี คือค่าคงตัวของโบลต์ซมัน R คือค่าคงตัวของแก๊ส T คืออุณหภูมิสัมบูรณ์ และ M คือมวลของโมเลกุล
กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ พลังงานภายในระบบหมายถึงพลังงานภายในของแก๊ส แทนด้วยสัญลักษณ์ U สำหรับแก๊สอุดมคติสามารถหาพลังงานภายในระบบได้จาก U เท่ากับสามส่วนสอง พี วี เท่ากับสามส่วนสอง เอ็น อาร์ ที เท่ากับสามส่วนสอง เอ็น เค บี ที เท่ากับ เอ็น อี เค บาร์
กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ กล่าวไว้ว่าถ้าหากระบบรับความร้อนจากสิ่งแวดล้อมและทำงานให้กับสิ่งแวดล้อม พลังงานภายในระบบจะเปลี่ยนแปลงไป โดยสามารถเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ได้ว่า Q เท่ากับ เดลต้า U บวก W โดย Q คือความร้อนที่ระบบได้รับ เดลต้า U คือพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนแปลงไป และ W คือพลังงานที่ระบบกระทำต่อสิ่งแวดล้อม
สูตรที่เกี่ยวข้องก็คือ เดลต้า U เท่ากับสามส่วนสอง P เดลต้า V เท่ากับสามส่วนสอง N R เดลต้า T เท่ากับสามส่วนสอง N K B เดลต้า T เท่ากับเดลต้า N E K bar เดลต้า W เท่ากับ F คูณเดลต้า S เท่ากับ P A เดลต้า S เท่ากับ P เดลต้า V เท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ
การประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานภายในระบบ ตัวอย่างแรกก็คือเครื่องยนต์เบนซิน จะมีการทำงานอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง จังหวะดูด ลูกสูบจะเลื่อนลง ส่วนลิ้นไอดีจะเปิด สอง จังหวะอัด ลิ้นไอดีจะปิด ลูกสูบจะเลื่อนขึ้น สาม จังหวะกำลัง หัวเทียนจะจุดประกายไฟ ทำให้มีความร้อนและความดันเพิ่มมากขึ้น และจะเกิดงานที่ทำโดยแก๊ส และ สี่ จังหวะคาย พลังงานความร้อนที่เหลืออยู่ จะถูกนำออกผ่านลิ้นไอเสียที่เปิดอยู่ จากนั้นการทำงานก็จะวนกลับไปที่ขั้นตอนที่หนึ่ง แล้ววนเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เครื่องปรับอากาศ หนึ่ง เครื่องจะทำหน้าที่ดูดแล้วก็อัดสารความเย็นเพื่อเพิ่มความดันและอุณหภูมิของน้ำยาและส่งต่อเข้าคอยล์ร้อน สอง น้ำยาจะไหลผ่านเข้าแผงคอยล์ร้อน โดยมีพัดลมเป่าเพื่อช่วยระบายความร้อน ทำให้น้ำยาที่ออกจากคอยล์ร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิลดลง ความดันคงตัว สาม น้ำยาจะไหลวนผ่านแผงคอยล์เย็น โดยมีพัดลมเป่าเพื่อช่วยดูดซึมความร้อนจากภายในห้อง ทำให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยเย็นลง ซึ่งน้ำยาที่ออกจากคอยล์ร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ความดันคงตัว และก็จะถูกส่งกลับเข้าเครื่องสูบอัด เพื่อทำการหมุนเวียนน้ำยา สี่ ก่อนน้ำยาแอร์จะไหลเข้าสู่เครื่องสูบ จะต้องผ่านเครื่องแยกน้ำยาเหลว เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำยาแอร์เหลวเนี่ยจากเครื่องเนี่ยระเหยถูกดูดกลับไปในเครื่องสูบโดยตรง